สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูพิมพรอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือกันนะคะ หนังสือภาษาพาทีนะคะ ซึ่งนักเรียนทุกคนได้รับกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้ว เราจะเริ่มอ่านกันที่บทที่1นะคะ เรื่องใบโบกใบบัว นะคะ ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักกับคำใหม่ๆ ในรู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ พร้อมที่จะไปเรียนกันแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วไปพบกับ ใบโบกใบบัวได้เลยค่ะ ในหน้าแรกนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง นักเรียนอ่านตามครูได้เลยนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง คำที่หนึ่งนะคะ ตออาตา อีกครั้งนะคะ ตออาตา จากภาพนะคะ นักเรียนมองเห็นไหมคะ นี่คือภาพของดวงตานะคะ เอาไว้มองสิ่งต่างๆนะคะ ทำให้เรามองเห็นนะคะ ส่วนอีกความหมายหนึ่งก็คือคุณตา ซึ่งเป็นพ่อของแม่เรานั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สองนะคะ งอ อางา อ่านตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ งอ อางา งาก็คือ เขี้ยวนะคะ ซึ่งอยู่ใต้งวงของช้างนั่นเองนะคะ คนเราไม่มีงานะ มีแต่ช้างค่ะ มาดูคำต่อไปได้เลยค่ะ คำที่สามค่ะ ขออาขา อีกครั้งนะคะ ขออาขา ขาก็เป็นอวัยวะของคนหรือสัตว์นะคะ เอาไว้สำหรับเดินวิ่งสำหรับเคลื่อนที่ไปไหนๆนะคะ ในภาพจะมีขาของคน ขาของช้าง และสุดท้ายก็เป็นขาของ เป็ดนะคะ ใครดูออกบ้าง ต่อไปคำที่สี่นะคะ หออูหู อีกครั้งนะคะ หออูหู หู คนเรามีหู นักเรียนมีหูไหมคะ อยู่ตรงไหน ลองเอามือจับดูซิ หูเอาไว้ฟังเสียงต่างๆนะคะ ทำให้เราได้ยินนะคะ ในภาพมีหูของคนและหูของ ช้างนะคะ มาดูคำต่อไปได้เลย ต่อไปคำว่า หออางอหาง อีกครั้งนะคะ หออางอหาง ในภาพมีหางของตัวอะไรบ้างคะ หางของช้าง แล้วก็หางของตัว กระรอกนะคะ หางเป็นพวง ต่อไปค่ะคำที่ 6 ค่ะ งออัวงองวง อีกครั้งค่ะ งออัวงอ งวง งวงก็เป็นจมูกของช้างนะคะ เขาไว้หยิบจับสิ่งของก็ได้ด้วย เป็นจมูกก็ได้นะคะ ช้างมีงวง แต่คนไม่มีงวงนะคะ มีชนิดเดียว สัตว์มีชนิดเดียว คือช้างนั่นเองที่มีงวง ต่อไปคำที่ 7 ค่ะ บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก เก่งมากค่ะ ใบโบกก็เป็นชื่อของช้าง ซึ่งเป็นตัวผู้นะคะ ซึ่งอยู่ในเรื่องของเรา ต่อไปคำที่ 8 ค่ะ บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว อีกครั้งนะคะ บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ใบบัวเป็นช้างตัวเมียนะคะ ซึ่งอยู่ในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ นักเรียนสามารถแยกแยะตัวช้างตามสีได้นะคะ คำต่อไปค่ะ คำที่ 9 นะคะ มออามา มออีมี ดออูดู นักเรียนยังจำได้ไหมคะ สระอา สระอี และสระอูนั่นเอง นะคะ คำสุดท้ายค่ะ มอไอไม่ ไม่เอก ไม่ อีกครั้งค่ะ มอไอไม่ ไม่เอก ไม่ ไม่เอาไว้สำหรับเป็นคำปฏิเสธนะคะ เติมเข้าไปในประโยค ให้ความหมายในทางปฏิเสธในทางตรงกันข้ามนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ 12 คำ ยากไหมคะ ถ้าใครยังไม่คล่องให้กลับไปทบทวนได้นะคะสำหรับวันนี้ครูฝากการบ้านให้นักเรียนคัดทุกคำเลยคำละ 3 ครั้งเท่านั้นเอง และฝึกอ่านให้คล่องนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ